สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับอย่ามาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ลีกใหญ่กลับมานะครับไปเริ่มที่เวลา 2:45 เกาโชเซราอิตาลีครับโบโลญญาอันดับ8จะเปิดบ้านเจอกับลาซิโออันดับ7นะครับโบโลญญา15แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในโคปาอิตาเลียครับเปิดบ้านชนะเวโรนามา 2-0 กลางสัปดาห์นะครับแกนหลักก็เรโมฟลอยเลอร์ครับริคาโดออโซลินีแนวรุกก็อเล็กซิสเซลาเมเกลครับกองหน้าเป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับเจอกับลาซิโอ16แต้ม เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเบียดชนะฟิโอเรนติน่ามา 1-0 นะครับลุยส์อาเบโตมักเตียซักคานยี่ฟิลิเป้อันเดอร์สันกองหน้าเป็นวาเลนตินคาสเตยานอสนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี้อิโมบิเล่ฟอร์มตกนะครับ เหลือการฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเสมอ 0-0 บ้านโบโลญญาบ้านลาซิโอลาซิโอชนะ 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองว่าใกล้เคียงมากเสมอไหนเสมอกันนะครับโบโลญญาก็ฟอร์มดีครับไม่แพ้มา 10 นัดติดต่อกันทุกรายการส่วนลาซิโอก็กลับมาคืนฟอร์มนะครับชนะมา 3 เกมติดในลีกดูแล้วเนี่ยวัดใจไปที่ลาซิโอดีกว่าครับมีตัวตัดสินเกมมากกว่าลาซิโอปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเชียร์ลาซิโอนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 3:00 ตรงครับไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลสเตอร์ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดอันดับ 3 เลสเตอร์ 39 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-1 นะครับแกนหลักก็พวกสเตฟี่มาวีดีดีนะครับอับดุลฟาตาวูครับกองหน้าก็เลือกระหว่างเจวี่มาดี้หรือไม่ก็เคริชิอีเฮียนาโชนะครับเจอกับลีส 25 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา 4-1 นะครับแกนหลักก็คริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับแดนเจมส์กองหน้าเป็นจอร์จินิโอรุตเตอร์กองหน้าตัวเก่งนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะตกชั้นไปด้วยกันเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเลสเตอร์เปิดบ้านชนะ 2-0 บ้านลีดจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมเขาก็ยังมองเลสเตอร์เป็นต่อแน่ครับเลสเตอร์เนี่ยผลงานติดลมบนจริงๆนะครับชนะในลีกมา 9 เกมติดในขณะที่ลีดก็ชนะ 4 จาก 5 เกมครับแต่ว่าถ้าวัดจากภาพรวมเนี่ยเลสเตอร์ก็ยังดูดีกว่าครับเกมนี้เล่นในบ้านเป้าหมายคือการเลื่อนชั้นด้วยนะครับวัดใจเลสเตอร์ครับฟอร์มดีต่อเนื่องจะเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเชียร์เลสเตอร์นะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3:00ครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับมงปริเย่อันดับ 11 เปเช่ 21 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะแบรดมา 3-2 นะครับตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆดังนั้นเนี่ยแกนหลักแนวรุกก็เอ็มบัปเป้อีคังอินกอนซาโลลามอสนะครับฟาเบียนลุยคุมตรงกลางในขณะที่มงปริเย่ 11 แต้มนะครับเกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มตูลูส 3-0 นะครับแกนหลักก็เทจีซาวานียาครับคาวิลฟายัตกองหน้าเป็นอาคอดัมนะครับตัวกองหน้าชาวไนจีเรียครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเปแอสเชชนะไปกลับแบบขาดลอยนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต่อเยอะแน่ Head to Head 8 นัดที่เจอกันไม่น่าเชื่อนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงชนะขาดทุกเกมดังนั้นคืนนี้ก็มาครับเสมอขึ้นจ่าฝูงชนะก็ทำแต้มห่างวัดใจปารีสแซงต์แชร์แมงมี 2 ประตูนะครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่ลาซิโอเลสเตอร์และปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับพักยก77อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ